ออกรถกับเบลแต่งเต็มคาราเบลทุกคันค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับเบลอยู่แล้วนะคะที่ปรึกษาการขายมิตซูรุ่งเจริญพระราม 2 นะ วันนี้เราอยู่ที่โชว์รูมมิตซูค่ะ วันนี้เบลจะพามาดูรถแต่งสวยๆ คันนี้เลย เป็นรถของ FC จังหวัดอุดรคือพี่บีนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่ามีแต่งอะไรบ้างเนาะโอเค เริ่มจากด้านแรก ฝากระโปรง Kevlar ค่ะ อย่างที่ 2 สติกเกอร์ตัวอักษร Triton สีแดง ต่อไปครอบกระจังหน้า อยู่ในชุดของสปอร์ตี้สีแดง แล้วก็ด้านหน้าเลย ข้างล่างจะเป็นชุดแต่งสปอร์ตี้สีแดงค่ะ โอเค ถัดมาเดี๋ยวเรามาดูด้านข้างกันนะคะ ว่าด้านข้างมีอะไรบ้าง ด้านข้างจะเป็นล้อเปลี่ยนจากเป็นขอบ 18 ลายเขากวางค่ะ สวยมากๆเลย คาลิเปอร์สีแดง น็อตล้อสีน้ำเงิน โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันต่อเลย ฝาข้อฝากระจกสีดำอยู่ในชุดของชุดแต่งสปอร์ตี้อยู่แล้วเนาะ มีติดคิ้วกันศาสตร์ค่ะ ฟิล์ม ตัวนี้เป็นฟิล์มเซรามิกนะคะ พี่บีเลือก 60% รอบคันเนาะ ต่อมาด้านหลังเลยค่ะ ในส่วนของด้านหลัง มีการ wrap ฝากระโปรงด้วยเช่นกัน แล้วก็ชุดแต่งด้านหลังของตัวสปอร์ตี้นะคะ ตัวนี้เบลแถมเซ็นเซอร์ให้ลูกค้าด้วย 2 จุดเลย โอเค เรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูด้านหน้ากันต่อเลยเนาะ ดูโปรโมชั่นกันว่ามีอะไรบ้าง ไปเลยค่ะ เป็นไงกันบ้างคะ รถพี่บีคันนี้ FC จังหวัดอุดรน่าใช้มากๆเลย คันนี้ค่ะ 4 ประตูเตี้ย สีขาว ราคาอยู่ที่ 685,000 บาท คันนี้ดาวเริ่มต้นเพียง 39,900 ได้แต่งเต็มแบบนี้เลย ยังไงนะคะพี่ๆทักอยากได้โปรโมชั่นหรืออยากแต่งแบบนี้นะคะ ทักมาหาเบลได้เลย ที่เบอร์ 0902623562 นะคะ เบลยินดีให้คำปรึกษาพี่ๆทุกท่าน